นี่ไง
มาถึงมุกดาหารแล้วนะคะ แล้วก็ถึงชายแดนติดติดกับจุด เขาเรียกว่าด่านพรมแดนก็จะมีที่จอดรถค้างคืน ที่จอดรถข้ามคืน ง่ายมาก
Your destination will be on the left.
โอเคค่ะถึงค่ะถึงค่ะเข้าใจค่ะ ก็เลี้ยวเข้ามาหาสังเกตง่ายมาก มันจะเป็นศาลาค่ะ มันจะเป็นศาลา แล้วก็มีรถจอดเต็มไปหมดนะ ดูดีดูดี ถ้าน้ำไม่ท่วมก็ไม่เป็นไรนะ รถปลอดภัย เดี๋ยวเราจะข้ามไป ฝั่งสะหวันนะเขต จะไปข้ามไปสะหวันนะเขตฝั่งลาวกันนะคะ หลังจากที่ฝากรถเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาถึงที่จอดรถนะคะ ค่าจอดคืนละ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ชำระก่อน แต่ว่าถ้าจอดเยอะกว่านั้นก็อาจจะจ่ายล่วงหน้า สอง วัน แล้วค่อยมาจ่ายเพิ่มเติมทีหลังได้ค่ะ ลักษณะลานจอดจะเป็นลานจอดกว้างนะคะ โล่งๆค่ะ ฝนตกไม่เปียกแน่นอน ถ้าน้ำไม่ท่วมนะ ถือว่าปลอดภัยนะคะ สามารถเอารถมาจอดที่นี่ได้ อัตราค่าจอดวันละ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นี่เป็นลานจอดรถนะคะ เห็นปะว่าจอดรถได้เยอะมาก โดยรอบเลยค่ะ เป็นลานกว้างๆโล่งๆเลย เราจะเดินไปที่ด่านก่อนนะคะ ด่านอยู่ข้างหน้านู่น เราจะเดินไปที่ด่านแล้วก็ไปซื้อตั๋วรถ รถจะมาทุก สี่สิบห้า นาทีนะคะ เป็นรถบัสเข้าเมือง ผ่านตมไป แล้วก็เข้าไปที่ตัวสะหวันนะเขตค่ะ ไปกัน ร้อนมากตอนนี้ เดินไม่ไกลนะคะ ฝั่งนั้นจะเป็นสำนักงานออกหนังสือข้ามแดน ซึ่งสำหรับคนที่ไม่มีพาสปอร์ตนะ แต่เรามีพาสปอร์ต เราไม่ต้องทำ เราเดินตรงไปทางนี้เลย ตรงข้ามไปที่ด่านเลยค่ะ ข้างหน้าคือด่านนะคะซึ่งเราจะต้องสแตมป์ออกจากประเทศไทยก่อน ซึ่งเรียกว่าเป็น เป็นด่านศุลกากรด้วยแล้วก็เป็นด่านตรวจคนเข้าเมืองของมุกดาหารเราก็ต้องสแตมป์ออกจากราชอาณาจักรไทยก่อนที่จะไปสแตมป์ต่ออีกด่านหนึ่งซึ่งเป็นด่านเข้าลาวค่ะ เนี่ยค่ะก็เดินตามทาง ลากผ่านมาตรงนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำนะคะ ถ้าใครไม่ไหวก็มาปลดปล่อยตรงนี้ก่อน เอือบเอือบ อ่ะ แล้วก็ <laughs> จากนั้น เราก็จะมาทางนี้ แล้วจะไปซื้อตั๋วรถบัสก่อน นี่คือตารางเวลารถบัสนะคะ เห็นไหม กี่นาทีนะคะ ว่า ต้องรีบแล้วค่ะ จะถูกพี่เบนด่าแล้วค่ะ โอเคโอเคโอเคณจุดนี้นะคะ เราจึงต้องรีบแล้ว ตรงนี้คิดว่าไม่สามารถถ่ายได้แล้วนะคะเราจะเบรกตรงนี้ค่ะ เราจะไปแต้มออกก่อนนะคะ มุมนี้เลยนะคะ เป็นมุมที่จะต้องมาขึ้นรถ นะคะ มาขึ้นรถโดยสาร เพื่อจะผ่านจากข้ามจากตม.ไทย ไปยังตม.ลาว ด้านหลังเป็นจุดพักคอยนะคะเห็นปะ เท่าไหร่ค่าตั๋ว ห้าสิบบาทใช่ไหมโอเค รถมาทางนั้นรถอยู่ตรงนั้นแล้วค่ะ รถมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้ว เดี๋ยวไปขึ้นรถก่อนนะคะ รถคันนี้เลยค่ะรถโดยสารระหว่างประเทศมุกดาหารสวรรณเขตค่ะ มาจากทุกคนก็จะมารอขึ้นรถตรงนี้กัน นี่เลยนี่เลยให้เขาขึ้นกันไปก่อนค่ะเดี๋ยวเราตามไป ให้ผู้สูงอายุขึ้นไปก่อนนะคะเรา แต่ยังไม่อยากเป็นผู้สูงอายุเราจะรอค่ะ ตอนนี้อยู่ในรถแล้วนะคะ ให้นั่งหลังสุดเลย เรากำลังจะ ไปต่อกัน นะ อันนี้ฝั่งลาวนะคะ ฝั่งสะหวันนะเขตค่ะ ก็มายืนรอรถตรงนี้ ข้างหลังจะมีธนาคาร ซึ่งแลกเงินได้ตรงข้างหลัง แต่ว่าเราจะยังไม่แลกนะ เราจะไปกันก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยวตกรถ เนี่ยรถมันจะวนมารับเราทางนู้นค่ะ เนี่ยรถจะวนมา วนใช่ไหมกำลังวนมา รถมาแล้ว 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 เรามาถึงบ่ายมาก แล้วก็มาถึงแล้วนะคะ สถานีรถโดยสารสะหวันนะเขตค่ะ นี่คือจุดที่รถบัสนะคะ รถบัสข้ามประเทศ พาเรามาลงที่นี่นะคะ เพื่อที่เราจะสอรถไปยังเว มีทั้งเว มีทั้งดานัง มีทั้งปากเซค่ะ ซื้อได้ที่ตรงนี้เลย ไปเลย
มันไปได้ทั้งสองทางมึงดูดิมึงจะเลือกอันไหน
เราเราเดินขวาไปก่อน นะ ขวานะที่นำเลย เราเราเดินออกจากขนส่งนะคะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็นขนส่งใช่ปะ เราเดินจากขนส่งเราจะไปทางฝั่งนู้น เพราะเรา คือไม่ว่ายังไงก็ตามคืนนี้ก็ไม่มีรถไปแล้วนะ เราก็เลยต้องพักที่สะหวันนะเขต เพราะฉะนั้น เราก็หาที่พักที่มันไม่ไกลจาก ตรงนี้นะ เรากำลังหาที่พักที่มันไม่ไกลจากตรงสถานีขนส่ง นะ อุ้ยตรงนี้มีร้านทำฟันเย่มีร้านทำฟันตรงนี้เว้ย มีร้านทำฟันตรงนี้ด้วย ตรงนี้จะเป็นที่แลกเงินนะคะ ตรงจุดแลกเงินนะคะ อยู่ไม่ห่างจากขนส่งนะคะ เดินมาตรงไอ้วงเวียนกวางแล้วก็เลี้ยวขวามือ แล้วตรงแลกเงินนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมสุรินสุขค่ะ โรงแรมสุรินสุขก็จะเห็นเป็นตึกใหญ่ตึกนู้นค่ะ แต่ว่าทางเข้าโรงแรมมันจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยมาแลกเงินตรงนี้ได้เลย โซนนี้ก็จะมีเรือนพักเต็มไปหมดเลยนะคะ ถนนเส้นนี้ค่ะ
และในที่สุดเราก็มาถึงสะหวันนะเขตโดยปลอดภัย เรายังไม่ได้จองโรงแรมนะคะ เราจะได้นอนยังไง แล้วจะไปไหนกันต่อ ติดตามได้ใน Facebook เพื่อนนักสะพายเป้ YouTube Channel เพื่อนนักสะพายเป้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ